ปิดหน่อยไม่แรงเลย ปิดมา ปิดมาแรง ยังไม่แรงเลยปิดหน่อย เป็นไงครับหมดไหมครับ ก็ไม่เท่าไหร่ นิดหน่อย นิดหน่อย จับมาเลยโอ้ตายแล้วแอบเปิด นะ โอ้ยแอบเปิดตอนไหนวะ เออ มาชัวร์
สองพัน
ยิ่งบวกยิ่งชอบครับมวยตัวนี้ ซาดิสมากครับ อ๋อ เอาไปเป็นลูกเป็นเมียนะครับ ซาดิสมากมวยตัวนี้
สามพัน
ออกไป ออกไปเลย
ออกแรงไอ้อาร์ตออกเป็นชุดออกแรงหมัดก็ต่อยหมัดหนึ่งสองสามเออออกเป็นชุด เอ เออดีดี สี่พัน เออตั้งให้ เร่งเร็ว เร็ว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 
รอบเป้า รอบเป้ากล้องบุรพา ทั้งมันทั้งเมื่อยครับ มันมาก แต่ไปกี่ยกแล้วนะ ฮะ แต่ให้มีเงินดิ
เริ่ม
ฮะ แต่เป้าเหงื่อไม่ออกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเป้าไม่มีเหงื่อแล้วเจอกัน
เดี๋ยวมาสอบเร็ว
หมดยกมารายงานตัวด้วยนะนะ รู้ป่ะ ก้าวบินมาปอกแป๊ก ตรงนี้เออตรงนี้ดิ ไอ้เหี้ย ดันแข้งดิ ดันมาแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไหนอ่ะ โอ้ย
หนึ่งพัน ออกแรงหน่อยกระสอบออกแรงหน่อย
ต่อยไปเลย ต่อยไปเลยเขาพอแล้ว ออกไป ออกไปเลย โอ้ยมีแรงดัน โอ้ย
สองพัน
กดมา กดมา กดมา
ดูตากล้อง อาเนา กล้อง จับกล้องจับกล้อง
ไป คนไหนนั่งมองอยู่ ออกแรงเลย ออกแรงดิ
เร็วสองแรงไปก่อน ออกแรง
เลย
สี่พัน เร็วสองเร็วสี่พันแล้วเร็ว
ไฟขึ้นถ่ายอยู่ จะดับแล้ว
นี่เลย
เร็ว
เริ่ม
เร็วยกที่แปดแล้ว ต่อไปยกที่แปดครับ
นิดนิดหน่อยหน่อย
อ่ายกแปดแล้วเว้ย อ่าสิบทีก่อนเปิดหัวเปิดหัวสิบทีก่อนยกแปดแล้วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วสิบทีดิเร็ว เอาเร็ว ต่อไปต่อไปต่อไป โอ้ยต่อไปเตะแล้วให้ยืนดู โอ้ยราคายังไม่ดัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ออกแรงไอ้ต้าออกแรงออกแรงอาร์ต
ออกไป ออกไป ออกไปยกแปดเองนะ ออกไป ออกไปก่อนเขาเมื่อยอยู่เออ เออ
อะไรหล่นอ่ะ
เป้าไม่อยากยกอ่ะเออ เป้าหมดละเออ โอ้ยโอ้ย ช่วย โอ้ยช่วย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โตแล้วครับ โอ้ยโอ้ย โตแล้วครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย
หนึ่งพัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออยกแปดแล้ว โอ้ยโอ้ยมือซ้ายนี่มา โอ้ย เดี๋ยวฟิวสั่งเดินอีกแล้วโอ้ย เอ้า โอ้ย โอ้ย ไป ไม่หยุดเออ น้องแชมป์ไม่หยุด ไอ้ ไปออกไปเลย ออกไป ออกไป
สองพัน
ออกไป ต่อยไปกัน เออ ไปหลายหมัดดิ
เร็วปั๊บเร็วออกแรงปั๊บออกแรง
เออ เออ ออกไป เออเป็นรองเขาอยู่ เออไปถีบทำไมอ่ะเป็นรองเขาอยู่ถีบคนหนีไปไหน ไม่ถีบเลยเออเดินต่อย ต่อยไปฟันไปแดกไปดันไป
ดันสู้ไปดันสู้ไปอย่าถอยอย่าถอย
เออ เออเป็นรองอยู่เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นรองยกโอ้ยดันไหมโอ้ย โอ้ย เออโอ้ยเออ เออโอ้ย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 เสียฟิวมาข้างนี้ดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงโอ้ยยังไม่ล่วงเขาคืนนะป่ะโอ้ย เออเออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวฟิวสั่งเดินแล้วโอ้ยโอ้ย
สามพัน
โอ้ โอ้ย หนักไหม กดไหม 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 เอ้ย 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 กดไหม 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 เวทเล่นมาเวทอะกดไหม
เดินอัดไปเร็ว เดี๋ยวหมดเร็วๆเจนเจนหมดเร็ว
ๆรอด้วยกัน รอด้วยกัน
ออกเป็นชุดออกเป็นชุดไปออกเป็นชุดไป เร็วแข็งใจเร็วตรงนี้แหละ
ไป ไป
ครับ
สี่พัน
สตาร์ทรถไว้เลยจะเป็นลมแล้ว เย็นดิ โอ้โห เร็ว
แข็งใจเร็วอ้ำเร็วย้ำไปเร็ว
มาเร็วไอ้เดี๋ยวทีเดียวดิ ไอ้ไอ้ออกมา เร็ว เร็วดิ ไอ้ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ฟัน โอ้ย โอ้โห
เร็วเร็ว เร็ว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 
เร็ว เร็ว เดี๋ยวดิ กลับมากดให้ล่วงไปเลย ถ้าไม่ล่วงไปคอไปคอ ต่อเนื่อง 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 ยังไม่ล่วง เร็วเร็วเร็ว ลงเลยลงเลยขึ้นเลย เป็นสูง เร็วดิเร็วดิเร็วดิ เร็ว สูง อันแหละดี เออ เร็วเร็วเร็ว อีกไม่กี่วัน อันแหละขึ้นสุดลงสุด หายใจลึกเร็วดีมาก เออ ไป ต่างช่วยก็เป้าหมัดครับช่วยกันครับอ่า นะครับอ่าครูต่างช่วยเป้าหมัด ช่วยกันครับ อ่า โอ้ยเมื่อย เออเพิ่งกลับจากสารคามครับร่างกายยังไม่เข้าที่อืม อ่าละอ่าละออกไปไม่โดนไม่เป็นไรออกไปให้มันเคยไว้นี่ อ่า อ่าเบิ้ลไปหมัดอ่ะอ่าอย่าต่อยหมัดเดียว ออกเป็นชุดไปออกเป็นชุดไป ไม่โดนหมัดหนึ่งยังโดนหมัดหนึ่งมั่งเออเร็ว อย่าไปต่อยแล้วหยุดต่อยแล้วหยุดอ่า อ่าเร็ว อ่าเอาละออกต่อเนื่องไป สองสามสี่สองสามสี่ไป เด้ เด้สองสามสี่ไปเด้ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยเออหนักมั่งเบามั่งออกไปเรื่อยเออเขาถีบมาก็ปัดมั่งอะไรมั่งเออ อ่าอ่าถ้าไม่ดึงก็ปัดไปเอออย่าไปยืนเต็มนิ่งอย่างเดียว อ่า อ่าอ่า อ่า เออครูต่างก็เป็นมวยซ้ายนะนะเขาอุตส่าห์เป็นมวยซ้ายมวยทางเดียวกันแล้วนะโอ้โห เออ ทีหลังต่อยไงต้องต่อยให้โดน ต่อยให้โดนจะได้เคยโอ้โหยังไม่โดนเลย ไอ้ป๊าบเล่นไปเหงื่อออกยัง เหงื่อมีเปล่า เหงื่อไม่ออกมาเจอกันนะ เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเลยแล้ว เออออกไปออกไปออกไปอย่าหยุดอย่าหยุดอ่าเขาหยุดเราไม่หยุดเขาหยุดเราไม่หยุดอ่าเขาหยุดเราไม่หยุดออกไปเรื่อย ออกไปเรื่อยออกให้เคยไว้ออกให้เคยไว้ออกให้เคยไว้ออกไป เน่เร็ว เฮ้ยออกไป ออกไป สามนาทีเองยกหนึ่งสามนาทีเอง ขึ้นบนเวทียกหนึ่งสามนาทีเออไม่ต้องหยุด อ่าเราไม่หยุดเราได้เปรียบเขา อ่าเร็ว ออกไปออกไปออกไปเรื่อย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 แล้ว เออออกไปเรื่อยอ่า ใครทนได้ก็ทนไปออกไปออกไปเรื่อยแล้ว อ่า ดันไว้ดันไว้อ่าแล้ว เออ เวลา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  อืม สอบแล้วนะเว้ยสอบเว้ยปัดเว้ย เอา
ยิงกองฮุก ต้องห้อง
เออเออเร็วเร็วออกไปเร็ว เร็วเออเร็วอืม เออเร็ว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  ออกไปออกไปออกไปแล้ว เออเร็ว โอ้ต่างตุ๊กตาทองสองเกียรติวัฒน์ครับอ้าวหอย แชมเปี้ยนร้อยห้าปอนด์ ราชดำเนินสเตเดียม ตุ๊กตาทองสาวเกียรติในวัด ทีมงานครับทีมงาน ออกไปออกไปออกเป็นสุดไปแล้ว ดึงดิดึงขาหลังไปเขาบอกหนึ่งสองดึงก็ดึงไปขาดึงไป ขาหลังดึงไปแล้วก็ก้าวมาต่อย เร็ว ออกไปออกไป ออกไปเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็วเลยเขาหมดแล้วเหรอครับดันไปอ่าเร็ว เร็วพลิกได้พลิกอ้าวเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วไป เร่งไปต่อเนื่องไป เร็วเร็วดิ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  เร็วดิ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  เร็ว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  เร็วดิเร็วดิเร็วดิเร็วออกไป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 เร็ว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 ไปเร็ว เร็วดิยังไม่หยุดเร็ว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 เร่งไปสองนาทีเร่งไปเร่งไปสองนาทีเร่งไปเร่งไปเลยสองนาทีเร่งไปอ้าวครบสองนาทีแล้ว โอ้ยโอ้ยหายใจลึกโอเคเยี่ยม ขึ้นสุดลงสุดแล้วเร่งไปตั้งสองนาทีเมื่อกี้นี่ โอ้ย ขึ้นสุดลงสุดเลยแล้วต่อเนื่องไปเลย ต่อเนื่องไปอากาศร้อนเนี่ยหัวใจไม่ไหวหรอก อ้าว แต่พี่ไม่น่าจะดูได้ดูเองผมไว้ มีรายการรถตู้ไปสกลวันที่สี่พอดีเลยนะ สี่ห้าหกเจ็ด โอ้ตาย อาจจะไม่ได้ดูกล้องบุรพาต่อยครับ อาจจะแทงเรทไปสักสี่ห้าหมื่น พอมีรายงานรายการรถตู้ ไปสกลนคร สี่ห้าหกเจ็ดสามวัน ทีมงานเพียบครับ ทำงาน ทำงานไปสู้กันครับทีมงาน ครับ เจสซี่บลบือครับเนี่ยเพิ่งมาจากสารคามเมื่อวานนะครับเนี่ย ทำนาเสร็จก็มาครับเนี่ยมาดูมวยซ้อม ครับ กล้องบุรพาโดนลุมครับ เตะเป้ายกที่แปดเสร็จก็โดนลุมครับธรรมดา แปดยกเองแปดยกเอง แล้วต่อยมัดหน่อย นะครับ ทีมงาน ช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกัน ทำงานเป็นทีมครับทำงานเป็นทีมครับ ดีมากไอ้ครูรันไอ้ครูรันไอ้ครูรันนี่พ่อไอ้ลิงลมนะครับตอนนี้ลูกลูกเขากำลังดังครับ ลูกเขากำลังดังครับแต่ยังไม่มีรายการตอนนี้ รอมวยรอบอยู่ พ่อกำลังดังเนี่ยพ่อเขาก็กำลัง โอเค นะครับช่วยกันครับทีมงาน
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ